บทที่ 1เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง 2 ทุ่มเศษ ที่สบายใจรีสอร์ท อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คืนนี้ดูช่างเงียบเหงา เปลี่ยวร้างผู้คน บ้านพักปีกไม้ส่วนใหญ่ไร้ผู้มาพัก ผมนั่งทอดอารมณ์จิบเบียร์ไฮเนเก้นไปพลางๆสัมผัสสายลมที่พัดมาเบาๆ ท่ามกลางแสงของหลอดไฟรั้วข้างโต๊ะที่ผมกำลังนั่งดื่มเบียร์ริมสระน้ำธรรมชาติความมืดมิดปกคลุมไปทั่ว ทำให้ผมเห็นหมู่ดาว ที่เริ่มทยอยปรากฏโฉมระยิบระยับทีละดวงทีละดวง ผมหันซ้ายหันขวา สังเกตดูความเงียบในรีสอร์ทยามนี้ ในใจก็คิดไปว่าที่แห่งนี้กำลังอยู่ในอาการพักผ่อน หากวันนี้ไม่มีผม รีสอร์ทแห่งนี้ คงจะทำหน้าที่ต้อนรับลุงแก่และใครต่อใครอีกเป็นจำนวนมาก ที่ตาของผม ไม่สามารถจะมองเห็นได้ มิติของกาลเวลามีอยู่จริง ผมคิดในใจ ท่านผู้อ่านคงจะแปลกใจสินะ ว่าลุงแก่และใครต่อใครที่ผมหมายถึงคือใคร หากท่านจะเดาไปว่าเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นเทวดาเป็นคนที่ตายไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปเกิด ทุกการเดา ผมขอเคารพ และจะไม่ทำการวิพากษ์วิจารณ์ว่าผิดหรือถูก แต่สำหรับผม ลุงแก่คือคนในครอบครัวของผม ในอดีตชาติอันไกลโพ้น และไม่เพียงลุงแก่จะเป็นคนในครอบครัวของผมเท่านั้น ลุงแก่ยังเป็นคนในครอบครัวของท่านผู้อ่านทุกคนด้วย อย่างไม่มีข้อยกเว้นเลย ลุงแก่อยู่กับผมและคนทุกคนมาเนิ่นนาน ก่อนผมและท่านจะเกิดเสียอีก ถ้าจะว่าไปแล้ว ลุงแก่เป็นผู้มีอิทธิพลแบบชนิดที่ไม่มีตัวจับ เพราะลุงแกพาผมและท่าน ท่องโลกผ่านการเกิดเป็นอะไรต่อมีอะไรไม่รู้จะกี่ชาติต่อกี่ชาติมาแล้ว สะสมภูมิปัญญาความรู้และความเข้าใจไว้มากมาย จนได้เวลาที่เหมาะสม ลุงแก่ก็ส่งผมกับท่านมาเกิดเป็นคนบนโลกใบนี้จริงๆแล้วจะว่าลุงแก่ส่งผมกับท่านมาเกิดแล้วจะทิ้งผมกับท่านไปเลยก็หาไม่ ลุงแกยังคอยวนเวียนมาปกป้อง ดูแลรักษามาสอนมาคอยช่วยเหลือให้ท่านกับผมเนี่ยรอดตายมาได้จนถึงทุกวันนี้ หากจะสังเกตว่าลุงแก่มีอยู่จริงหรือไม่ ก็สังเกตง่ายๆผ่านการมองหน้าเด็กทารกในขณะหลับ ซึ่งบ่อยครั้งเหลือเกิน และบ่อยจนเรียกได้ว่าทุกวัน เด็กทารกแบเบาะจะยิ้มอย่างมีความสุข ในขณะที่ตายังหลับอยู่ เพราะดีใจที่ได้เห็น ได้ฟังลุงแก่ที่คุ้นเคย มาเล่านิทาน และมาหลอกล้อเล่น เมื่อเด็กเติบโตขึ้น เริ่มคลาน เริ่มตั้งไข่ เริ่มยืน และเริ่มเดิน ลุงแก่จะคอยกระซิบสอน แนะให้เด็กได้ทดลองการใช้ร่างกาย และทดลองสัมผัส แล้วเรียนรู้โลกที่เด็กยังไม่คุ้นเคย นี่เอง อาการซนมีสาเหตุมาจากการสอน โดยส่งผ่านเสียงกระซิบตรงไปที่จิตใจของเด็ก เป็นเสียงที่เด็กเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะได้ฟัง ในทางวิทยาศาสตร์ที่เข้าไม่ถึง การมีอยู่จริงของลุงแก่จะบอกแต่ว่า อาการซนของเด็กเป็นสัญชาตญาณการเรียนรู้ที่มาจากการพัฒนาการทางสมอง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ โดยข้อเท็จจริง ลุงแก่กระตุ้นให้เด็กเรียนรู้โดยผ่านเสียงกระซิบตรงไปที่จิตใจของเด็ก เพื่อจิตใจที่ปราศจากตัวตนมีลักษณะเป็นนามธรรมที่ไม่มีรูปร่าง ถือเป็นอนูหน่วยที่เล็กที่สุด หากจะเปรียบให้เห็นภาพทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน ก็คงเปรียบได้ว่า จิตใจเป็นอะตอมที่เป็นรากฐานของการสร้างก๊าซประเภทต่างๆ อย่างก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซออกซิเจน ที่ถูกสร้างมาจากอะตอม ในทางการพัฒนาที่สลับซับซ้อนมากขึ้นไปอีก อะตอมก็เป็นต้นเหตุหลักให้เกิดการสร้างทุกสรรพสิ่ง อย่างน้ำก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อะตอมได้ทำหน้าที่สร้างขึ้น เพราะหากทำการแยกน้ำออกมาเป็นส่วนๆ ก็จะพบว่าน้ำมีส่วนประกอบมาจากก๊าซไฮโดรเจน2ส่วน และออกซิเจน1ส่วน และทั้งก๊าซไฮโดรเจนและออกซิเจนก็ถูกสร้างมาจากอะตอม อะตอมจึงเป็นตัวสร้างน้ำ ไม่ต่างอะไรกับจิตที่เป็นอนูที่เล็กที่สุด และเล็กยิ่งกว่าอะตอม จะเป็นตัวสร้างคนขึ้นมา จิตกับอะตอมเหมือนกันตรงที่ว่า ทั้งคู่มองไม่เห็น แต่ต่างกันก็ตรงที่ว่าในทางวิทยาศาสตร์มองเห็นอะตอมได้ผ่านเครื่องมือที่ทันสมัย ส่วนจิตนั้นยังไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยใด สามารถจับภาพของจิตได้ จิตจึงอยู่เป็นอนูที่เล็กที่สุดถึงขนาดว่าไม่มีรูปร่างจับต้องไม่ได้ และเป็นนามธรรม นี่เองที่การมีอยู่ของลุงแก่ และการทำหน้าที่ของลุงแก่ ที่มีเป้าหมายตรงไปที่จิตใจของเด็ก จึงเป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ แม้ว่าเรื่องของลุงแก่ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ จะยังเป็นปริศนาอยู่ และอาจทำให้ท่านที่อ่านมาถึงตรงเนี้ยกำลังอยู่ในอาการลังเลที่จะพับปิดหนังสือเล่มนี้ ผมในฐานะผู้ที่ยืนยันว่าลุงแก่มีอยู่จริง ก็คงไม่ทำอะไรมากไปกว่า การเล่าเรื่องและหน้าที่ของลุงแก่ต่อไป ด้วยเพราะการรู้จักลุงแก่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงสุดนั่นเอง ภาคผนวกท้ายบท การศึกษาทางวิทยาศาสตร์โดยดร.เอียน สตีเวนสันและคณะวิทยาศาสตร์ยืนยันการกลับชาติมาเกิดของคนเป็นเรื่องจริง ปรากฏหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ด้วยผลทางการวิจัย ถ้าหากการกลับชาติมาเกิดได้ของคนเป็นเรื่องจริง แล้วใครล่ะ พาเรามาเกิดใหม่ จะใช่ลุงแก่ตามที่ผมจินตนาการหรือไม่